อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโต ปะทมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมเทวะปวัตเตนโตโลเกอปติวัตติยัง ยถาคาตาอุโภอันตาปฏิปติจะมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนะวิสุตังสุตตังธัมมจักปวัตตนัง วยกรณปาเทนะสังคีตันตัมพนามาเส